วันนี้แพรจะพาไปชมกันนะคะว่า feeling ในการขับขี่เป็นยังไงบ้างน้องแพรวนะคะเป็นผู้หญิงเวลาวิธีการขับขี่วงเลี้ยววงล้อจะขับยากไหมหรือว่าลำบากหรือเปล่ามีอุปสรรคหรือว่ากะยังไงได้บ้างเดี๋ยววันนี้ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ และนี่ค่ะคือ feeling ในการขับขี่ที่น้องแพรนำมาฝากกันในวันนี้นะคะเรียกได้ว่าขับสะดวกสบายมากๆเลยนะคะไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะพี่ๆผู้หญิงนะคะสามารถกะระยะแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะน้องแพรจะพามาชมช่วงล่างกันต่อนะคะว่าช่วงล่างมีติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะเพื่อเสริมความมั่นใจและมีส่วนไหนที่เซ็ตค่าเพิ่มเติมให้กับช่วงล่างนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมเลยค่ะ อย่างแรกนะคะพวงมาลัยเบามากค่ะติดตั้งล้อโตยังไงก็ไม่มีปัญหานะคะแบบนี้เลยเพราะว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วด้วยนะคะเรียกได้ว่าช่วยผ่อนแรงเราไปเยอะเลยค่ะแล้วก็ไม่เหนื่อยในการขับขี่ด้วยนะคะวงเลี้ยวโอเคนะคะไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวจะพามาชมช่วงล่างกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะคะพามาชมใกล้ๆเลยค่ะสำหรับคันนี้น้องพยกสูงสองนิ้วนะคะติดตั้งปีกนกให้เพิ่มเติมนะคะการขึ้นนะคะยกสูงแบบนี้แล้วก็ใส่ล้อโตต้องติดตั้งปีกนกหากไม่ติดตั้งก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าระยะยาวของการใช้งานปีกนกของเราอาจจะแอ่นบ้างนะคะเลยต้องเสริมความแข็งแรงติดตั้งเป็นปีกนกของโย่งนั่นเองค่ะเพื่อเสริมความแข็งแรงแล้วก็การยึบยับตัวของตัวรถยนต์ด้วยนะคะแบบนี้มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอีกส่วนสำคัญนะคะนั่นก็คือการเซตค่าตั้งศูนย์ถ่วงล้อนั่นเองค่ะเสริมความแข็งแรงทั้งด้านหน้าและด้านหลังเซตค่าให้ balance กันนะคะเวลาขับขี่ในสมรรถนะออฟโรดหรือการขับขี่ที่เป็นลุย on-road นะคะก็ขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่มากไปกว่าเดิมและลดการสั่นสะเทือนของพวงมาลัยด้วยนะคะตัวนี้สำคัญเลยเพราะว่าภายในรถยนต์ของห้องโดยสารนะคะจะได้ไม่โคลงนั่นเองค่ะและนี่คือส่วนสำคัญที่น้องแพรนำมาฝากกันในวันนี้นะคะพี่ๆหลายท่านจะได้ไม่ไปต้องเป็นกังวลในการขับขี่ล้อโตยกสูง American style แบบนี้ support ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมกันถึงตอนนี้นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องน้องแพรวด้วยนะคะเพราะว่าในช่องของแพรวค่ะมีรีวิวรถยนต์มากมายนะคะเท่ๆแล้วก็หลากหลายมุมมองของการตกแต่งรถยนต์นะคะฝากกดติดตามช่องได้เลยนะคะ ยังไงพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจออกรถยนต์สไตล์เมกัน wide body ยกสูงและเสริมความแข็งแรงของตัวรถแบบนี้สามารถติดต่อน้องแพรได้เลยค่ะ ยินดีบริการระดับพรีเมียมทุกเคสเลยนะคะ แล้วก็เราจะพบกันทางช่องตลอดเวลาทุกวันเลยนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ All New Ford Ranger เปิดตัวแล้วน้องแพรมีอัปเดตข้อมูลภายในช่อง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage สามารถติดตามรับชมและสอบถามข้อมูลได้ตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเราพบกัน อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ